เมื่อสถาปัตยกรรมระดับ World Class สไตล์ยุโรป ผสานกับแรงบันดาลใจจากอาคารและพระราชวังร่วมสมัย เป็นที่อยู่อาศัยที่หาไม่ได้แล้วจากโครงการไหน The Royal Residence ที่อยู่อาศัยที่สะท้อนรสนิยมและศิลปะชั้นสูง ตามแบบฉบับ Oriental Victorian ความงามแบบคลาสสิกเหนือกาลเวลา ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพราะบ้านไม่ใช่เพียงแค่ที่อยู่อาศัย แต่คือสถานที่ที่รวมการใช้ชีวิต ศูนย์รวมจิตใจและความผูกพันของคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่เราอยากเห็นคนที่เรารัก ได้ใช้ชีวิตกับสิ่งที่ดีที่สุด
โครงการ The Royal Residence จาก ที ซี ซี ค่ะ ไม่ใช่แค่บ้านหรูที่สวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นโครงการที่สามารถสะท้อนอัตลักษณ์ของคนเป็นเจ้าของบ้านได้ ด้วยสไตล์ Oriental Victorian ค่ะ ผสานกับสถาปัตยกรรมร่วมสมัยจากรัชกาลที่ ห้า เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงอดีตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังสามารถร่วมออกแบบกับโครงการได้นะคะ โดยที่จะมีช่างฝีมือที่ดีที่สุด ร่วมออกแบบบ้านที่ดีที่สุดให้สำหรับคุณค่ะ แบบบ้านมีด้วยกัน สอง แบบนะคะ คือแบบ Oriental Victorian Series และแบบ Contemporary Series ค่ะ ซึ่งแบบนี้จะมีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ พื้นที่บ้านเริ่มต้นที่ สองร้อย ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเมตรค่ะ สไตล์การออกแบบบ้านนะคะ นอกจากจะเหมาะกับฟังก์ชันแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่อาศัยแล้วนะคะ หน้าต่างค่ะถูกออกแบบให้มีทรงสูงเพื่อรับแดดรับลมเข้ามาภายในตัวบ้าน ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ภายในโครงการ รวมถึงทะเลสาบที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบบ้านแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะคือที่สุดของบ้านในฝันแล้วค่ะ
The Ultimate Clubhouse ตอบโจทย์ความสมบูรณ์แบบของการพักผ่อนอย่างหรูหราและครบครัน ด้วยฝีมือการออกแบบของ Bill Bensley สถาปนิกระดับโลกที่มีผลงานโดดเด่นทั้ง Landscape และ Architecture เนรมิตพื้นที่ ห้า ไร่มาเป็นส่วนกลาง ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า สามพัน ตารางเมตร รองรับทุกไลฟ์สไตล์ ตอบรับความรื่นรมย์ในทุกโอกาส
การเลือกบ้านคือการเลือกรูปแบบชีวิตเพื่อคนที่เรารัก ศิลปะความงามเริ่มจากการอยู่อาศัย